สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันแห่งความภาคภูมิใจที่ Metalcat มีความภูมิใจที่จะนำเสนอ รถขุดรุ่นใหม่ Cat รถขุดรุ่นใหม่ GX ได้มีการผสมผสาน New Technology ที่สมบูรณ์แบบ มีการออกแบบให้มีคุณสมบัติโดดเด่น 3 ประการ 1. มีความประหยัดน้ำมันเป็นที่สุด มีเครื่องยนต์ Cat C 4.4 เป็นเครื่องยนต์ที่ออกแบบมาให้เดินรอบต่ำเพียง 1,650 รอบต่อนาที มีระบบไฮดรอลิกที่เรียกว่าระบบอิเล็กโทรไฮดรอลิก เป็นระบบที่ใช้กำลังเครื่องต่ำทำให้ประหยัดน้ำมัน และที่ 3 มีโหมดการขับ โหมดพลัง และโหมดอัจฉริยะ ซึ่งการขับในโหมดอัจฉริยะ รอบเครื่องยนต์จะตัดโดยอัตโนมัติถ้าไม่มีโหลด 2. มีการใช้งานง่าย ในเรื่องการใช้งานง่าย ระบบคันบังคับหรือจอยสติ๊กได้ออกแบบให้มีความนุ่มนวล เบา แม่นยำ และตอบสนองเร็ว โดยระบบได้ตัด Pilot ไฮดรอลิกออกทั้งหมด ลดการใช้งานสายไฮดรอลิกในตัวเครื่องจักรมากกว่า 70 เมตร ส่วนการบำรุงรักษาได้ควบรวม Pre-Cleaner เข้ากับชุดกรองอากาศเครื่องยนต์ทำให้ยืดอายุชุดกรองอากาศเครื่องยนต์มากกว่า 2 เท่า หน้าจอควบคุมของพนักงานขับเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ 8 นิ้ว ใช้ปลายนิ้วสัมผัสแบบ LCD การสตาร์ทเครื่องยนต์ พนักงานขับสามารถใช้ปลายนิ้วกดปุ่มสตาร์ทแบบ keyless แล้วใส่รหัสประจำตัวในการทำงานทุกวัน และ 3 มีครบทุกอย่างทุกความจำเป็น ในเรื่องมีครบทุกอย่างทุกความจำเป็น รถขุดรุ่นใหม่ GX ถูกบรรจงสร้างสรรค์ ผสมผสาน เพื่อความประหยัด และเติมพลังด้วย Cat New Technology มีให้เลือก 2 รุ่น 320 GX ขนาดปุ้งกี 0.9 ลูกบาศก์เมตร เพื่องานก่อสร้างทั่วไป 323 GX ขนาดปุ้งกี 1.2 ลูกบาศก์เมตรสำหรับงานสร้างผลผลิตสูง